สวัสดีค่ะเคยรู้สึกไหมคะว่าแบบตื่นเช้ามาแล้วมันหมดแรงไม่อยากจะลุกไม่อยากทำอะไรเลย เหมือนแบตข้างในตัวเรามันหมดเกลี้ยงไปแล้ว
อ๋อครับ น่าจะเคยเป็นกันหลายคนเลยนะครับ อาการแบบนี้
ค่ะ วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละค่ะ สภาวะที่เรียกว่าหมดไฟ หรือ burn out เนี่ยค่ะ โดยเราจะดูข้อมูลจากบทความวิธีจัดการเมื่อหมดไฟที่เราได้ข้อมูลมานะคะ
ครับ ดีเลยครับ เราจะได้มาลองดูกันว่าในมุมของบทความนี้นะครับภาวะหมดไฟจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ อะไรเป็นสาเหตุแล้วก็เขามีแนวทางรับมือหรือว่าฟื้นฟูพลังใจที่แบบน่าสนใจแนะนำไว้อย่างไรบ้างครับ
น่าสนใจมากค่ะ เพราะหลายคนอาจจะสับสนเนาะคะว่าที่เราเป็นอยู่เนี่ยแค่เหนื่อยมากๆ หรือว่ามันคือหมดไฟจริง ๆ ตามบทความที่เขาบอกว่ามันต่างกันชัดเจนเลยไหมคะ
ชัดเจนครับ บทความนี้เขาเน้นเลยว่าต่างกันมาก
ค่ะ ต่างกันยังไงคะ
คือถ้าเป็นความเหนื่อยล้าทั่วๆไปเนี่ย พอเราได้พักผ่อนมันก็มักจะดีขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พักแล้วก็หายเหนื่อย
ครับ แต่ว่าหมดไฟเนี่ยมันเป็นสภาวะที่พลังใจมันหมดไปเลยจริง ๆ ครับ เหมือนมันเหือดแห้งไปเลย มันเกิดจากการสะสมมานานๆ จนรู้สึกแบบเฉยชา ไม่อยากทำอะไรที่เคยชอบแล้ว หรือว่าแยกตัวเองออกจากงานจากเพื่อนร่วมงาน
อืม
ทำอะไรก็รู้สึกว่ามันไร้ความหมายไปหมด แม้แต่งานง่าย ๆ นะครับ ก็ยังรู้สึกว่ามันยากมันหนักหนาไปหมดเลย
โห ฟังดูแล้วมันกระทบเยอะกว่าแค่เหนื่อยนะคะ
ใช่ครับ แล้วที่สำคัญคือบทความเขาเน้นว่ามันไม่ใช่ความขี้เกียจนะครับ
อ๋อค่ะ
แต่มันเป็นเหมือนกลไกป้องกันตัวเองของจิตใจเรามากกว่า ที่มันแบบรับไม่ไหวแล้วจริง
เข้าใจเลยค่ะ แล้วแบบนี้อะไรคือสาเหตุหลักๆคะที่บทความเขาชี้ว่าทำให้คนเราไปถึงจุดนั้นได้ มีประเด็นไหนที่แบบคนอาจจะมองข้ามไปบ้างไหมคะ
ๆ ครับ ผู้เขียนบทความระบุไว้หลายปัจจัยเลยครับ ที่ชัดๆเลยก็คือการทำงานหนักต่อเนื่องนาน
อืม ค่ะ
ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่องานนั้นมันไม่ตรงกับสิ่งที่เราให้คุณค่าหรือความเชื่อของเรา หรือแบบทำไปแล้วไม่เห็นผลลัพธ์ที่มันจับต้องได้สักที เหมือนพายเรือในอ่างวนไปนะครับ
นึกภาพออกเลยค่ะ
ครับ อีกปัจจัยที่ผมว่าน่าสนใจคือ การมีแต่สิ่งที่ต้องทำหรือ to do list เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ
แต่กลับขาดเป้าหมายที่ชัดเจน หรือเหตุผลที่ทำหรือ why นะครับ ว่าเราทำไปทำไม มันก็เลยรู้สึกเหมือนทำไปวันๆแบบไร้ทิศทาง
จริงด้วยค่ะ พอไม่มีเป้าหมายมันก็เหมือนไม่มีแรงจูงใจเนาะคะ
ใช่เลยครับ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของการที่ไม่ได้พักจริง ๆ ด้วยนะครับ
หมายถึงยังไงคะ พักไม่จริง
คือแม้ว่าจะหยุดทำงานแล้วนะครับ แต่สมองเรามันยังคิดเรื่องงานวนเวียนอยู่กับความกังวล หรือบางทีก็ไถหน้าจอเสพข้อมูลข่าวสารตลอดเวลา
อ๋อค่ะ เป็นบ่อยเลยค่ะแบบนี้
ครับ มันเลยทำให้ระบบประสาทเราไม่เคยได้พักอย่างแท้จริงนะครับ แล้วก็อีกอย่างที่บทความชี้ว่าเป็นกับดักสำคัญเลยในยุคนี้
ค่ะ
คือการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นครับ โดยเฉพาะผ่านโซเชียลมีเดีย
อือหือ อันนี้จริงมากๆค่ะ
ครับ มันคอยกระตุ้นให้เรารู้สึกว่าเรายังไม่ดีพออยู่เรื่อย ๆ เลย
โห ประเด็นเรื่องพักไม่จริงกับการเปรียบเทียบนี่ น่าจะโดนใจหลาย ๆ คนเลยนะคะเนี่ย <laughs> พอเราเห็นสาเหตุแบบนี้แล้ว แล้ววิธีจัดการล่ะคะ ที่บทความเขาแนะนำมา มีอะไรที่พอจะช่วยดึงคนที่กำลังรู้สึกดิ่ง ๆ ให้กลับขึ้นมาได้บ้างไหมคะ
บทความเสนอวิธีที่น่าสนใจไว้หลายอย่างเลยครับ อย่างแรกเลยนะเขาเรียกว่าการพักแบบตั้งใจหรือ intentional rest
พักแบบตั้งใจ
ครับ ไม่ใช่แค่หยุดทำงานเฉยๆ แต่คือการสร้างสภาวะให้จิตใจเราได้พักผ่อนจริง ๆ เช่น ลองปิดแจ้งเตือนมือถือ ปิดหน้าจอไปเลย แล้วก็ออกไปเดินเล่นในสวน หรือหากิจกรรมผ่อนคลายที่เราชอบทำจริงๆอะครับ
อืม ค่ะ
โดยพยายามอนุญาตให้ตัวเองได้พัก โดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิด บทความย้ำเลยนะครับว่าการพักผ่อนเนี่ยมันเป็นสิ่งจำเป็นไม่ใช่ทางเลือก
การอนุญาตให้ตัวเองพักโดยไม่รู้สึกผิด อันนี้ดูเหมือนจะท้าทายเหมือนกันนะคะสำหรับบางคน
ใช่ครับ มันต้องฝึกนิดหนึ่ง อีกวิธีที่เขาแนะนำคือ ลองกลับมาสำรวจตัวเองด้วยคำถามง่ายๆ แต่ผมว่ามันทรงพลังนะ
คำถามว่าอะไรเหรอคะ
เช่น ถ้าไม่ต้องทำเพื่อใครเลย หรือต้องไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นเนี่ย ฉันอยากจะใช้เวลาทำอะไรจริง ๆ กันแน่
โอ้โห
ครับ บางทีคำตอบมันอาจจะพาเรากลับไปหาสิ่งที่เราเคยรักมากๆ แต่เราอาจจะลืมมันไปแล้ว หรืออาจจะเจอความสนใจใหม่ ๆ ที่มันจุดประกายเล็ก ๆ ให้เราได้
เป็นคำถามที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ แล้วไอเดียเรื่องการแบ่งวันเป็นโหมดต่างๆล่ะคะ อันนี้ก็น่าสนใจ มันคือยังไงเหรอคะ
อ๋อครับ อันนี้ก็น่าสนใจ คือบทความเสนอให้ลองแบ่งเวลาในแต่ละวัน หรืออาจจะในสัปดาห์ก็ได้ครับ เป็นช่วงๆ หรือเป็นโหมดที่มันชัดเจนไปเลย เช่น มีโหมดทำงานเต็มที่ Focus Mode ก็คือช่วงที่เราจะโฟกัสกับงานจริงๆ
ค่ะ
แล้วก็มีโหมดชาร์จพลัง Recharge Mode อันนี้ก็คือช่วงที่เราจะทำกิจกรรมผ่อนคลายจริง ๆ ไม่คิดเรื่องงาน
ค่ะ
หรืออาจจะมีโหมดเรียนรู้สำรวจ explore mode ไว้สำหรับลองทำอะไรใหม่ๆ เล็ก ๆ น้อยๆ ที่เราสนใจ
อ๋อ เหมือนเป็นการจัดระเบียบพลังงานของเราในแต่ละวัน
ใช่ครับ การมีขอบเขตที่ชัดเจนขึ้นแบบนี้ อาจจะช่วยให้เราจัดการพลังงานได้ดีขึ้น แล้วก็มีอีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ
ค่ะ
คือการกล้าขอความช่วยเหลือครับ
อันนี้สำคัญจริง ๆ ค่ะ
ครับ บทความเน้นเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องน่าอาย หรือแสดงความอ่อนแอเลยนะ การที่เราได้พูดคุยได้ระบายความรู้สึกกับเพื่อน คนที่ไว้ใจ หรือแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญเนี่ย มันช่วยคลายปมในใจเราได้แบบไม่น่าเชื่อเลยครับ
จริงค่ะ บางทีแค่ได้พูดออกมามันก็เบาลงไปเยอะแล้วจริง ๆ แล้วสำหรับคนที่อาจจะเริ่มรู้สึกดีขึ้นมาบ้างแล้ว มีวิธีค่อยๆ จุดไฟใหม่ที่บทความแนะนำไหมคะแบบที่ไม่ต้องหักโหมเกินไป
มีครับ บทความแนะนำให้เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ก่อนเลย เขาเรียกว่าชัยชนะเล็กๆ small wins
ชัยชนะเล็ก
ครับ เช่น การทำภารกิจเล็กๆ ในชีวิตประจำวันให้สำเร็จ ตั้งแต่เรื่องง่ายๆ อย่างเก็บที่นอน ล้างจาน หรืออ่านหนังสือแค่วันละหน้าก็ได้
ๆ อ๋อค่ะ
สิ่งเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้มันช่วยสร้างความรู้สึกว่าเรายังควบคุมอะไรบางอย่างได้อยู่ ยังจัดการได้ หรือลองปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเล็กๆ น้อยๆ ก็ช่วยได้นะครับ เช่นจัดโต๊ะทำงานใหม่ หรือลองเปลี่ยนเส้นทางกลับบ้านดูบ้าง
แค่เปลี่ยนอะไรเล็กน้อย ก็ช่วยเปลี่ยนมุมมองได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีอีกเทคนิคคือการจดบันทึกสิ่งดีๆ เล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน หรือ gratitude journal อะครับ
อ๋อ เคยได้ยินค่ะ
ครับ แค่วันละ 1-3 อย่างก็ได้ เพื่อฝึกให้สมองเรามองเห็นด้านบวก หรือสิ่งดีๆ ที่มันมีอยู่แล้วในชีวิตประจำวันของเรา
เป็นวิธีที่ดูเหมือนจะเรียบง่ายนะคะ แต่เน้นการลงมือทำเล็กๆ น้อยๆ อย่างต่อเนื่อง สรุปแล้วแก่นสำคัญที่สุดที่บทความนี้อยากจะสื่อสารเกี่ยวกับภาวะหมดไฟนี่คืออะไรคะ
ผมว่าใจความหลักที่บทความพยายามย้ำนะครับ คือ ภาวะหมดไฟเนี่ยมันไม่ใช่ทางตัน หรือไม่ใช่ความล้มเหลว
ค่ะ
แต่มันคือสัญญาณเตือนครับ เป็นสัญญาณที่ดังมากๆจากร่างกายและจิตใจของเรา ว่าเราใช้พลังงานเกินขีดจำกัดไปแล้วนะ และมันถึงเวลาแล้วจริง ๆ ที่ต้องหยุดเพื่อหันกลับมาดูแลตัวเองอย่างจริงจัง
อืม
การพักผ่อน การฟื้นฟูเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือยเลย แต่เป็นสิทธิและเป็นความจำเป็นด้วยซ้ำก่อนที่ทุกอย่างมันจะเสียหายไปมากกว่านี้ครับ
เป็นมุมมองที่ให้กำลังใจดีมากๆเลยนะคะว่า มันคือสัญญาณเตือนไม่ใช่จุดจบ แล้วเมื่อเราพร้อม เราก็กลับมาเริ่มต้นใหม่ได้เสมอค่ะ
ครับผม
สุดท้ายนี้มีคำถามหนึ่งที่อยากจะชวนคิดต่อจากประเด็นในบทความนี้นะคะ
ครับ
ในเมื่อสาเหตุหนึ่งของการหมดไฟคือการทำงานหนักแต่ไม่เห็นผลลัพธ์ หรือว่าทำไปโดยที่ขาดเป้าหมายที่ชัดเจน ก็เลยอยากชวนลองถามตัวเองดูไหมคะว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยอะไรคือผลลัพธ์หรือความสำเร็จที่มันมีความหมายกับตัวเราจริง ๆ ไม่ใช่ตามที่สังคมคาดหวังหรือคนอื่นบอกอะค่ะ
อืม น่าคิดครับ
ค่ะ บางทีการค้นหาคำตอบนี้อาจจะเป็นเหมือนเข็มทิศสำคัญที่ช่วยป้องกันหรือนำทางเราออกจากภาวะหมดไฟได้อย่างยั่งยืนก็ได้นะคะ